นัดหนุ่มเหนือไว้หนึ่งคนค่ะทุกคนต้องบอกว่าหล่อสูง ยาวเข่าดี อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อ้าวทุกคนคะได้แผลแล้วเต็มเลยเลือดออกเต็มเลยอ่ะ เธออยู่หลังอ่ะ เออไปละ เฮ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะอุ๊ย จริง สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้เราจะไปกันที่ ที่ มาเราไปไหนกันวันนี้ เธอ อ้าว ค่ะทุกคนวันนี้เรากำลังจะไปชายเลียงเชียงรายนะคะทุกคนเป็นทริปสองวันหนึ่งคืนนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกับนี่มันแล้วก็ซีค่ะนี่แต่ว่าเราแอบนัดหนุ่มเหนือไว้หนึ่งคนค่ะทุกคนต้องบอกว่าหล่อสูง ยาวเข่าดี มีแบบว่า feel แบบเซ็กซี่นิดนึงเป็นผู้ชายที่แบบยูนิเซ็กมีความแบบ feminine เบาๆจะมาพาเราเที่ยวในทริปของเชียงรายนี้อยากรู้ว่าเป็นใครก็รอดูนะคะ ไปแค่สองวันหนึ่งคืนก็เหมือนไปวันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเสื้อผ้าไม่ต้องไปเยอะสิบตัวพอสิบตัวพอ ถึงแล้วค่ะทุกคนอยู่ที่แม่ฟ้าหลวงเชียงรายแล้วนะคะนี่ในเที่ยงห้าห้าแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ทันจ้า
รอหนุ่มเหนือมารับอยู่ว่าหนุ่มเหนืออยู่ไหนนะฮะหนุ่มเหนืออยู่ไหนนะที่หน้าเหมือนโอเอ๋วอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ อ้าวหนุ่มเหนือมารับเหรอเนี่ยทักทายเป็นภาษาเชียงใหม่หน่อยเร็ว
เชียงรายหรือเปล่า
เออเชียงราย
สวัสดีครับยินดีเอ้ยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเชียงราย
อ่าสวยเซ็กซี่ไหมล่ะ
อย่าเพิ่งถ่าย
ทุกคนคะหลับมาตลอดทางนะคะตอนนี้ถึงที่เชียงรายอย่างเป็นทางการนะฟลุ๊คมาพักที่คาทิริยารีสอร์ทนะคะบอกเลยว่าเวอร์มากขอบคุณทางคาทิริยารีสอร์ทมากๆนะที่แบบว่า support ที่พักให้เราในการมาเที่ยวเชียงรายสองวันหนึ่งคืนนะต้องบอกเลยว่ามันเป็นแบบ feel ขึ้นเขาจริงๆแล้วบรรยากาศก็คือแบบเขียวขจีเป็นบนป่าบนภูเขาบนอะไรต่างๆนะคะนี่ค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ feel แบบว่าห้องดินป่าดินเผาอะไรอย่างเงี้ยน้องซีไม่เจอนานมีแฟนแล้วหรอ อุ้ยมันเหยียบเท้าอ่ะนี่ค่ะนี่ห้องของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนไฮไลท์ของเรา Oh my god I love this น้องเมฆมาทำอะไรเนี่ยมาห้องพี่
มาบุกห้องมาบุกห้อง
มาดูห้องน้ำกันดีกว่านะคะนี่อุ้ยอารมณ์ชงชางมากนะคะนี่ น้องเมย์ยังไงเนี่ย
ห้องกว้างมากเลยโอ้โห
เป็นสาวเป็นแซ่อยู่ห้องคนเดียวหรอ ยังไงนะหนูถ้าตรงนี้ตื่นเช้าหน่อยทำไมนะ
ด้านล่างนี้ก็จะมีแบบเป็นพวกหมอกอะไรเงี้ยครับ
อืมหมอกอะไรครับภาษากลางนะ หนูจะพูดภาษาเหนือค่ะทุกคนก็ต้องบอกว่า happy แล้วมีความสุขมากที่แบบได้ที่พักสวยขนาดนี้ต้องขอบคุณทางคาทิริยารีสอร์ทแอนด์สปาอีกรอบนี้ครับแบบคือฟลุ๊คก็ research ที่เชียงรายมีอะไรเที่ยวบ้างแล้วก็แบบไปพบที่แบบว่าคาทิริยาก่อนว่าแบบเอออยู่ตรงอำเภอแม่จันอะไรเงี้ยแล้วแบบเออมันน่าสนใจนะงั้นเราก็พักที่แม่จันแล้วก็หาที่พักที่แบบมันใกล้กับแม่จันซึ่งเราก็จะที่ไร่ชาชุยฟงอะไรเนี้ยแหละไปเสพบรรยากาศเสพ feel อะไรเงี้ยแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปกันดอยตรงดอยตุงไป adventure กันส่วนจะมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวดูพรุ่งนี้แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มแต่น่าจะมีอะไรลดมากกว่าเพราะกะเทยกับเวลาไม่ค่อยทันนะคะทุกคนคราวนี้ก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปไล่ชาฉุยฟงเหรอน้องเมฆฉุยฟงหรือฉุยฟง
ใช่แล้วพี่ ชุยฟง
ตอนนี้ก็ถึงไร่ชาแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูไร่ชากันว่าเป็นยังไงนะคะต้องบอกก่อนมันไม่ได้มีหรอกจริงๆเราก็มาเพื่อแบบถ่ายรูปเดินเล่นเป็นฟุตเป็นอะไรจริงๆก็แบบเอาจริงก็ไม่ได้มีหรอกไร่ชาใช่ป่ะเมฆเราไม่ได้สามารถเก็บชาไปได้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูไร่ชากันค่ะทุกคน ชวนคนมาไล่ชาหน่อยเร็วว่าเป็นไงเนี่ยเล่าสิ
ก็ไร่ชาถือว่าเป็นไร่ชา
ภาษาเหนือเด้อ
<laughs> ก็สามารถไม่เอาไร่ชาชื่อฟงได้นะครับเพราะว่าสวยบรรยากาศดีแล้วก็เดี๋ยวไม่พูดเยอะเนาะเดี๋ยวเราดูดีกว่า
อ่าสวยมากทุกคนดูดิสวยไหมน้องเมฆ
สวยมากพี่
สวยไหมมัน
สวย
สวยเนาะทุกคนสวยมากเลยค่ะสวยมากเดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายรูปกันนะคะว่าจะได้รูปยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราดูรูปกันนะคะนี่
แบบช้าๆมองกล้องด้วย ช้าๆมองกล้องด้วย อ่าไม่พอกันเลย
เออไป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 เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมอ่าใดๆทุกคนคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะจากไร่ชากำลังจะไปหาอะไรกินแล้วค่ะเพราะมันหิวมากทุกคนหิวแบบท้องไส้จะแตกนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเจียงไฮ้ค่ะทุกคนหรือว่าจะเจอในเจียงไฮ้หรือว่าจะในรีสอร์ทเราดูค่ะเพราะก็ไม่มีอะไรแน่นอนเหมือนกัน
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นชุมชน market ที่แบบว่าเป็นแบบชุมชนของคนที่แบบอำเภอแม่จันที่อยู่บนเขาตรงเนี้ยเขามาทำแบบว่าเหมือนมาตั้งของขายที่ตลงตลาดอะไรอย่างงี้เนาะเหมือนเราจะไม่ได้ไปในตัวเมืองเราจะมาคงเดินตรงตลาดอะไรอย่างงี้กันนะคะแบบง่ายๆแบบ
พวกของป่าอะไรเงี้ยพี่
เออแบบง่ายๆเนาะดูสินี่เป็นอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวไปเดินดูกันค่ะมีอะไรน่าซื้อบ้าง ทุกคนคะสรุปไม่มีอะไรเลยก็เหมือนแบบเป็นตลาดที่แบบว่าของชุมชนมาเดินช้อปปิ้งกันเองอะไรแบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยน้องเมย์บอกว่าแนะนำให้กินแหนมยังไงน้องเมย์เล่าสิ
เนื้อ
มีภาษาเหนือไหม
ก็คือแหนม
เอ้า
ใช่
เป็นคนเหนือยังไงไม่รู้เนี่ย คนเหนือเขาผิวดีเนาะหนูอะแล้วโสดไหมผิวดีแล้วโสดไหม
โสดครับ
โอเค โอเคค่ะทุกคนสรุปเราได้แหนมมาได้ตูดไก่มานะคะแล้วก็เดี๋ยวไปกินที่ห้องอาหารรีสอร์ทนะคะต้องบอกว่าก็เป็นชุมชน market แบบขนาดย่อมนะแบบน่ารักแบบว่าคิมุกคิมิกกระมุกกระมิกแบบว่าน่ารักแบบคนในชุมชนมาเดินซื้อของแบบไปทำกับข้าวกินกันอะไรอย่างเงี้ยนะน่ารักดีค่ะทุกคนตอนนี้ถึงที่โรงแรมแล้วนะคะรีสอร์ทแล้วนะคะต้องบอกว่ารีสอร์ทสวยมากการตกแต่งใดๆแบบดูสิแล้วมีเตาให้ผิงด้วยถ้าหนาว สอนภาษาเมืองเชียงรายกันดีกว่าหิวข้าว
ใครอยากเขา วันนี้ขอเสนอคำว่าหวดหวดแปลว่า
อะไรหิวข้าวพี่ยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยก็คือ
เขาบอกว่า ใครอยากเขา
ใครอยากข้าว
ใครอยากเขา
ฉันรักเธอนะ
เปิ้ลห้าตัว
นี่ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาดินเนอร์กันนะคะน้องเมฆ
เออเอออุ้ยเอออุ้ย
เออ
เออ
นะไปเออ อย่าหยุดไป กลับกลับกลับไป
ฟิลิปปินส์เอาใจไปเลยค่ะทุกคน เออ
เฉย เออ เออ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 ต้องเต้นถูกแล้วถูกแล้วเออ
Morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วนะคะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงแล้วค่ะทุกคน มันยังไม่ตื่นเลยเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนตอนนี้
มาค่ะทุกคนมาแต่งหน้ากันนะคะวันนี้เดี๋ยวมาทำอัปเดตนะคะสกินแคร์ routine ปีนี้เลยดีกว่านะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำกันมานานแล้วเดี๋ยวค่อยทำสักสิ้นพฤศจิกาธันวาแล้วนะมันไม่ใช่อะไรสิ my favorite of the year นะคะทุกคนต่อไปลงเป็นครีมบำรุงนะคะ ลงเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาก่อนนะคะทุกคน ไปมาทาเปิดตากันนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังจะไปกินอาหารเช้านะครับ breakfast เขาให้กินเจ็ดโมงครึ่งถึงสิบโมงนะตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสี่สิบห้าละเราเล่นตอนนี้เป็นเวลาจะสิบโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคน
หนึ่งนาที
อีกหนึ่งนาทีเขาจะปิดแล้วค่ะแต่เราก็เลยแบบว่าอ่ะเดี๋ยวค่อยทาปากแล้วกันเราไปกินข้าวก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้เช็คเอาท์แล้วค่ะทุกคนเพราะว่ากำลังจะไปที่ดอยตุงกันนะเพราะว่าจองรถตู้ไว้ตอนสิบโมงนะคะไปดอยตุงตอนนี้เที่ยงแล้วค่ะเที่ยงกระเทยออกนะคะ bye bye นะคะคาทิริยารีสอร์ท bye bye นะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคนดอยตุงดอยใจคนมาเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ไหนแล้วน้องเมย์
ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยตุงครับเขาก็จะมาซื้อบัตรตีปีพนักงานสุดสวยคนนี้นะครับ
อ่า
ผู้ใหญ่ก็จะสองร้อยยี่สิบคนผู้สูงอายุก็จะประมาณหนึ่งร้อยสิบบาท
อ่างั้นเราสองร้อยยี่สิบเนาะสี่คน อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะเพราะตอนนี้ก็โควิดมันก็เริ่มซาต่างๆแล้วแบบไทยช่วยไทยไทยเที่ยวไทยเนาะน้องเมย์เนาะเที่ยวไทยกัน
ใช่ แล้วคือตอนนี้เป็นช่วงที่แบบอากาศดีมากๆทุกคนสามาร่ถมาเที่ยวได้นะครับ
อา เออแล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูเศรษฐกิจประเทศไทยด้วยในเมื่อคนที่เขาหน้าที่ของเขาที่เขาต้องช่วยแต่เขาไม่ช่วยเราก็ต้องช่วยกันเองนะคะเพื่อให้ฟื้นฟูเศรษฐกิจเนาะ
เที่ยวของไทยกินของไทยใช้ของไทยนะครับ
อืมดอยตุงมีอะไรน่าเที่ยวบ้างบอกสิ
ของดีดอยตุงคือผมนั่นเองนะครับของดีดอยตุงคือผมนั่นเองนะครับ
เอ้ย
จะไม่ให้หลงได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอ
เย้ทุกคนค่ะเข้ามาในดอยตุงแล้วค่ะในสวนนะเขาเรียกว่าสวนอะไรน้องเมฆ
สวนดอยตุงนั่นเองนะครับ
สวนดอยตุงค่ะทุกคนไหมอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะไปที่แลนด์มาร์คของดอยตุงเนี่ย
อืม หรอมีแลนด์มาร์คด้วยหรอ
มีพี่
อ่ะ
มันเวอร์มากเป็นประติมากรรมแบบ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรกันทุกคน
ทุกคนคะได้แผลแล้วเต็มเลยเลือดออกเต็มเลยอ่ะ
คือตอนนี้คือดอกไม้ออกเยอะมาก เห็นปะดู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 เขาทำอะไรกันดู แท้แดมนั่นคือตรงนี้นั่นเองนะครับ
ไหน
นี่ไง
ไหนอะมีอะไรอ่ะ ตอนนี้เรากำลังมาแวะที่ Tree Top Walk and Zip Line ค่ะทุกคน
ตอนนี้ครับก็รออีกประมาณสิบนาที
ภาษาเหนือเป็นภาษาเหนือภาษา
รอแหมสิบนาทีเขาจะทำการโหนสลิงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องมีอุปกรณ์
อ่า
safety first ในการใส่กับตัวเราเพื่อจะให้ปลอดภัยต่อการเล่นเครื่องเล่นนะครับ
อ่า อ่า อืม ก็คือว่ามันจะมีการเดินสะพานเส้นเดียวเหรอคะแล้วก็ไปแล้วก็กลับไปหนสลิงกลับมานี่
เราจะไปโหนลงท้ายสวน
อ้าวหนูกลับบ้านไงอ่ะ
คือเดินบนสกายวอล์กประมาณสามร้อยเมตรแล้วเราจะโหนสลิงไปลงที่ท้ายสวนนั่นเองนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวรอบนี้เราจะขึ้นด้วยกันทั้งหมด สิบสี่ ท่านนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่นำไปด้วยหนึ่งคนนะครับ ให้เราเอาอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสไลด์ผ่านจุดเดี๋ยวจุดนี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะ
สั่นมาก ใครซีดูข้างหน้าก่อน มันมีควาย หวานสั่นมากเลยอ่ะ มันลงมาแล้วโหแล้วเราอยู่หน้าสุดเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยเพราะเธออยู่ เธออยู่หลังอ่ะ เออไปละ ทุกคนตรงนี้เสี่ยวมาก เส้นเล็กมากค่ะทุกคน คอยค่ะตอนนี้ก็เดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปโหนสลิงกันนะคะ
มันจะไม่หล่นใช่ปะ
อุ้ยผมหนุ่มอะไรไม่สวยเลยอ่ะ มันยังนะจะแค่นี้เหรอ แล้วเขาเขาจะรับใช่ปะไปไม่ได้นะไม่ได้โอเคไปเลยค่ะ
จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก
โอเคค่ะ ก็ถือว่าเด็กๆมากเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลย ไม่หวาดเสียวมาก ชิวๆ
จริงๆก็ไว้อยู่แต่ก็รู้สึก
ทุกคนคะตอนนี้เราโหนสลิงเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะไปขึ้นรถตู้แล้วก็ไปที่อื่นนะคะดอยตุงนะคะ ดีทุกอย่างเลย ยกเว้นขากลับ <sighs> ทุกคนคะตอนนี้ก็คือว่าหลับใดๆไปสักแมตช์หนึ่งละห้าโมงแล้วนะคะทุกคนอยู่ที่ดอยสิงห์ปาร์คแล้วค่ะทุกคน
ตก
โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
ถ้าถึงเรียกว่าดอยสิงห์ปาร์คแค่มีสิงห์อยู่บนหญ้าเหรอ
ใช่พี่เขาไม่ได้เรียกว่าดอยสิงห์ปาร์คนะเขาเรียกสิงห์ปาร์คเฉยๆ
เออแล้วพี่ดอยมาจากไหน
ไร่บุญรอด
แต่ว่ามีคนยังไม่ถึงสิงห์ปาร์คนะครับ ถึงยัง อ๋อเหรอ
ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กันที่สิงห์ปาร์คแล้วนะคะทุกคนนี่รถเต็มหมดเลยที่นี่สวยควรจะมา
ใช่เป็นแบบเป็นแลนด์มาร์คจังหวัดเชียงรายที่นี่ก็คือแบบ ถึงแล้วห้าโมงคือบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานปั่นเครื่องปั่นรถถีบเหรอ
บรรยากาศอยากรถที่
ปั่นรถถีบ
<coughs> ปลทิพย์แอลดูพระอาทิตย์ตก
แอลดูพระอาทิตย์ตกนะคะอันนี้ก็คือเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ คือแบบสวนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ย
ดูศาลพระภูมิแล้วกัน
เออแต่มีสนามภูมิว่ะต้นมงต้นไม้หรือการปลูกอะไรต่างๆเป็น feel ว่าดูเมืองนอกเมืองนามากเลยอะดูดิ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังจะรอเพื่อจะเช่านะคะสกูตเตอร์หรือว่าจักรยานหรือว่าจักรยานไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบปั่นเล่นเดินเล่นขับเล่นถีบเล่นแถวนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เห็นแว่วๆว่ามีดนตรีสดด้วยนะคะทุกคน ทุกคนนะคะอาจจะต้องลากันเท่านี้ทุกคนแบตมันขึ้นมาเตือนมาหมดอ่ะ น้องเมฆกลับแล้วนะทุกคนแบตแบบมันหมดจริงๆค่ะ
เดินทางกลับ
ฝันดีนะคิดถึงมากๆ
วันนี้นะตั๋วมันคิดถึงตัวหาตั๋วขนาดเลยอ่ะ
อืมคือที่แบบโง่ๆแบบเหมือนควายสักตัวเขาเรียกว่าไงลูก
ตัวอย่างมาตึงตึงต้าว่าน่ะ
อืมแปลว่าอะไรอ่ะ
ตัวทิพย์นะอะไรแบบ
อ๋อ อ่ะแล้วโปรโมทตัวเองหน่อยโปรโมทตัวเองหน่อย
คลิปนี้โปรกี่รอบแล้วเนี่ย